เอาจริงนะครับ แน่วแน่แน่วแน่ แน่วแน่
เล่นกันอย่างกากอะ
แน่วแน่แน่วแน่
ผมดูพวกคุณอยู่นะ
รู้ ผมก็โชว์ให้คุณว่าผมโชว์คุณไงว่าเวลาคุณเล่นกากาเนี่ย ก็ก็จะเป็นแบบนี้
เอาลงนี่เลยเหรอ
เออ
อื้อหือ
ตาแรกคือมีคนหนึ่งหลุดด้วย
ส้นตีนแท้
แน่วแน่แน่วแน่
ส้นตีนแท้
จริงจริง
กูไปละ
ไปแล้ว
กูไปต่อละ กูไปต่อละไอ้เหี้ยโดนละหนึ่งคน
โอ้ยพี่บิ๊ก ไอ้บิ๊ก
ปืนอย่าง
ไปด้วย
ปืนเหี้ยเนี่ย
ไปด้วย ติดชีวิตเด็กเอ็น
ไปด้วย ไปด้วยตายด้วยไอ้เหี้ย
ก็คือ บาซูก้ายิงโดนตัวเองไอ้เหี้ย
โอ้ยสัส
โอ้ย หาแต่คนอื่น
มันยุงล่างมันยุงล่าง
โอ้ ข้างล่างแน่
ลงมา ลงมาหากู
กูเก็บแท็กเพิ่มก่อน
อ่ะมันฆ่ากูแล้ว
โอ้โห
แล้วมาลงตรงนี้ทำไมอ่ะ
ผมมาจาก เอ้า
ไม่มันเลยมันไม่มันลงอย่างเงี้ยไม่มัน เพราะมันตายไงตายก็มันดีเหี้ย
วะ
แล้วทำไมมึงตายกันระเนระนาดขนาดนั้นนะ
เดี๋ยวนะ ไอสัตว์กระสุนก็ไม่มีเอาอะไรจากกูเนี่ย แล้วกูจะไปเก็บของที่ไหนล่ะ
เพื่อนไม่แน่วแน่เลย
อืมดูจากทรงแล้วแน่วแน่ก็ตายไปสองแล้วเนี่ย
<laughs>
แน่วแน่ล่ะ
มันไม่แน่วแน่กันเลยเนี่ยฮะ เฮ้ยใครอยู่ใกล้กูอะไอ้เหี้ยนัดสัตว์เฮ้ย ตืดตืดตืด
อื้อหือเสียงปืน
ตืดตืด
คนวะ
เฮ้ยมีคนอยู่ตรงกู
ไม่ได้เกิด
ไอ้เหี้ย ยิงตั้งนานไม่ได้ของเร็วจริงๆ
ได้
เฮ้ยโอ้โหหนึ่งหนึ่งเจ็ดไอ้สัตว์
ตื
อย่างน้อยก็ได้ เอ เคหนึ่งหนึ่งเจ็ด
ดตืด คุกกี้เหรอ ได้ยินเสียงคนเดินวะ
อืม
ไอ้บิ๊กหายไปไหนเนี่ย
อืม เฮ้ยไอ้เหี้ยปอไอ้สัตว์
ของกูแหละ
กูกำลังเห็นกล้องเลย
กล่องอะไรเพื่อน
นี่ไง มันเป็นกล่องมหาสมบัติของฉัน มากูพร้อมสอยฮอแล้วมา
เกิดยังเอ้ากูเกิดแล้วนี่
ใช่ไง
เออ แล้วพวกมึงไม่โดดเลยเหรอ
เมื่อกี้ใครสอด มีใครไอ้นี่กูชนกู
แล้วก็ไม่บอกกูไอ้เหี้ย
ไอ้บิ๊กอะไอ้บิ๊กมึงช่วยตามบิ๊กหน่อยดิบิ๊กหายไปไหนมึงเดินไปบ้านมันดิ
กูลงตรงนี้นะ เฮ้ยตรงนั้นมีระเบิดปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังอะไรกันนะ
อืม เรียบร้อยกูฆ่าละ
มีที่สั่น
เอ้ยบิ๊กมันโดดสุดแบบเลยเหรอ
ไม่รู้
หรือเปล่า
มันมันน่าจะเหมือนจะหลุดอ่ะ
ไม่ดูก็คนตายมีเสียง
น่าจะฮัลโหลฮัลโหลเลยปี๊บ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 อะไรเงี้ย
เอ้า
นี่มาแล้วมาแล้ว
ทำไมผมมาเกิดเนี่ย
ก็มึงตายอ่ะ
ไอ้เหี้ยปี๊บ
เอ้ยหอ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 
โอ้ฮอมาฮอมาฮอมา
เครื่องปลาไปล้างปลามา
หอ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 
มันก็ลงมาสักทีดิ ยืนตัดให้เขาตัดริบบิ้นเลยไง
เรียบร้อย
มันไม่แบบไม่เกรงใจเพื่อนเลยเหรอเว้ย
ร้อยแล้ว สอยเรียบร้อยแล้วหอ
เพื่อนไม่มีของเอาไปหมดเลยไอ้เหี้ย
มึงมาเก็บศพนี่ดิ กูให้มึงแล้วเนี่ย
ครับ เฮ้ยของโหดนี่หว่าบอทบอทแน่ๆถ้าทรงนี้น่ะ ปืนระเบิดไหมครับ I want scope
เยอะแยะในบ้านที่กูอยู่อ่ะเข้ามาดิ
ปี๊บมีปืนทองเอามีปืนทองตรงเนี้ย
เอาไปดิกูไม่ใช้หรอกให้คนกาก
ปืนกระบอกเล็ก
กากาอย่างคุณใช้ดีกว่า
ผมไม่ชอบใช้กระสุนขาว ไม่ชอบ light light ammo เอ๊ะ
มีคนแถวกู ไอ้เหี้ยอยู่ไหนเนี่ย นี่ไหนวะใครอ๋อไอ้เหี้ยนัดโว้ย
ตูมเก่งไม่เจอ
ปืนทองว่ะ เฮ้ยมีคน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 
เดี๋ยวอยู่นี่อยู่นี่อยู่อยู่มันอยู่ตรงกู
ไปไหนล่ะ
กูยิงตั้งนานทำไมมึงเอาไปเนี่ย
เมื่อกี้นั่นแหละ
ป่วยบิ๊กตายวะ บิ๊กคงไม่ได้มาเจอกับเรา
ข้างบนยิงกัน ข้างบนยิงกันตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลย
แล้วก่อนเพื่อนบิ๊ก
ปืนอะไรอ๋อปืนเนี่ยเหรอ
ไอสัตว์ขึ้นตรงไหนอะ
โอ้ยเสียงอีเสียงดังชิบหายเลย ไม่รู้ไหมมีคนรำคาญ
ไอ้น้องเฟรม
กูเนี่ยแหละ
อ๋อ
ไอ้สัส โหก็สั่นชิบหายเลยไอ้เหี้ย
มึงเลิกใช้หูฟังสั่นๆดิ
มึงก็ไปซื้อหูฟังปกติมาเหอะไอ้เหี้ยไอ้ของกากก็อย่างเงี้ยแหละ
โอ้ยหูฟังกูแพงกว่ามึงอีก หูฟังกูอะแพงกว่าชีวิตมึงอีก
ฟังไม่ใช่ไวเบเตอร์ มึงจะซื้อแพงๆแล้วแบบแบบโอ้โหสั่นจังเลยสั่นจังเลยมึงซื้อทำไมวะไอ้เหี้ยถ้าซื้อมาแล้วมันรำคาญเหรอ
เอ้ยกูไม่ได้รำคาญกูรำคาญมึง
เดี๋ยว เดี๋ยวผู้หญิงค้างเราไม่ได้ยินเสียง
ไอ้เหี้ย ซื้อหูฟังแบบกูดิยังดังก็ยังไม่รำคาญเลย
ถ้าสามารถใช้แล้วไม่รำคาญได้อะ
ปิ๊กตาย
เฮ้ย แล้วแล้ว
แอร์พอร์ตแบบปิ๊กเปล่า AirPods ฟังอย่างเดียวพูดไม่ได้เพื่อนไม่ได้ยิน
อะไร
อุ๊ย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 
AirPods ไง วู้ฮู้
AirPods มันก็มีไมค์ของมันไม่ใช่เหรอ
เออไมค์มันกากไงของกอของปลอมจากฮ่องกง
ของของจากฮ่องกง เลือกประเทศซะด้วยไอ้สัตว์
<laughs> จะมาจากฮ่องกงไอ้บิ๊กอะ
เหี้ยมึงบูลลี่เหี้ยอะไรกันนักหนาเนี่ย
จริงมันไม่เลิกไงสังคมมันอ่ะ
สังคมแห่งการบุหรี่ เลิกอะไรเลิกแล้ว
สังคมมันความบูลลี่
มันเป็นนิสัยมันแล้วอ่ะมันแย่
อาจารย์นุชลีเอ้ยอาจารย์วรวรนุชสอนอาจารย์อะไรวะ คมอะ
แก้ไม่หายแล้วนิสัย
สังคมคนเป็นอย่างเงี้ย
นิสัยไอ้จริงอะแก้ไม่หายแล้ว
มันมาจากกมลสันดาน
นิสัย
แก้
แล้ว
อืม
แก้ทำไมวะกูถามอะไรที่มันดีอยู่แล้วมันจะแก้ทำไม
โอ้โหมึงเห็นผู้หญิงมึงไม่จีบอ่ะมึงยืนมึงยืนคิดราคา
ดี ไอ้เหี้ย
คือมึงไม่จีบผู้หญิงแล้วมึงยืนคิดราคามึงคิดดู
เออ กู
คือกูเฮี้ยแล้วกูเฮี้ยแล้วนะ
ดิมึง เออ
แล้วบอกว่าดี
มึงเหี้ย เออ
เฮ้ย
ใครสอนวะ
คือกูเฮี้ยแล้วอย่างนี้คนยึดสามหนึ่งนี่คือคนดีว่างั้นเถอะ
แก้ไม่หาย ใช่ มันไม่เกี่ยวกันเนี่ย
แต่กูไม่ได้พูดเลย
เฮ้ยข้ามมาไอ้ฝาด
คนเจ้าชู้อย่างมึงอะนะ คนดีแล้วก็อย่างกูเป็นคนเฮี้ยโถนัดมึงก่อนมึงฆ่ามึงทิ้ง
โอ้ใจเย็นใจเย็น
airborne ให้เพื่อนก็ยังดีเฮ้ยคน
อ้าว
ไหนอะ
กูฝาดตากูฝาดออกหลอกหลอก
มึงตาฝาดไอ้สัส
นัดมึงกลับมาก่อน
โอ้ยเย็ดโจ้
เฮ้ยแต่มันเจอคนหนึ่งเลยเจอคนหนึ่ง
กะหรี่
นั่นไงนั่นไงนั่นจริงด้วยนั่นจริงด้วย
เดี๋ยวละ มันเห็นกูมันเห็นกู
นี่ข้ามมา มานี่ก็มีกระสุนปืนเลยเหรอ
โอเคโอเคโอเค
โอ้โหโอ้โห
ไงแล้วไอ้หนู อติกห้าสิบสี่ส้ม แม่งก่อนไปทิ้ง airborne ก่อนก็ไม่ได้เหี้ย
ทำไมมีคนขึ้นมาอยู่ข้างบนกับกูนั่นน่ะ
มีนี่อยู่
เจ้าผีสเก็ตข้ามไปได้ไง
ก็นี่ไงมึงก็มากับกูนี่ไงจริงนี่ไง
สามสิบวีรถ ไงอะมึงไปไง
กูเดินขึ้นมาข้างบนนี่ไง
ก็กูต้องขึ้นไปข้างบนเนี่ยกว่าจะถึง
กูก็ขึ้นมาข้างบนเหมือนมึง
บ่นจังวะ
อะ
เออสิทธิก็เท่าเทียมกันแล้ววะ ไม่มีใครแบบได้มากได้น้อย
สิทธงสิทธิอะไร
ไอ้บิ๊กอะ โอ้โหเฮียถ้ามึงจะทำอย่างงี้มึงต้องเอา airborne มาไงมึงเข้าใจว่าเอามาก็ต้องใช้ให้เกิดประโยชน์
กูดีกลับมาข้างกูมาหามึงแล้วเนี่ย
บ่นเฮียลักหนาเนี่ยเฮ้ย
กูมาหามึงแล้ว
defend ไอ้เฮียก็กูโดนกูโดนว่ากูต้อง defend เพราะว่าสิทธิ์ของกู แวบ
ตึ๊ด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 
เฮ้ยกูโหนกลับอีกแล้วมันชอบทำอย่างเงี้ย
ระวังตีนนะระวังตีนนะ
เหตุผลที่กูไปหามึงก็อย่างนี้แหละ
เหี้ย
เหตุผลที่กูไปหามึงตรงเนี้ย
กูว่ากูเลือกดีเลยนะเว้ย
เออ
กูว่ากูเลือกถูกเส้นเลยนะอยู่ไหนวะโอ้โอ้เส้นไหนกันแน่เนี่ย
เนี่ย กูมาละ
ตรงนี้เหรอ เออให้ช่วย ยิงวะ ยิงเล่นนะเด็ก
เอ้ยเดี๋ยว
ๆไม่เจอ
กูว่ามันน่าจะมีคนมาทางนี้ ฝากใครวะ
เปิดไม่เจอนะ
เนี่ยคนนี่คน นี่เนี่ย
เปิดไม่เจอเลย
น้ำเหี้ยอะไรเนี่ย
แฮกเกอร์ยังไม่เจอคนเลยมึงไปเจอได้ไงวะ
เฮ้ย
เด้งอย่าเด้ง
อ๋อคือถ้าเราโดนในไอ้นี่คุมอยู่มันจะ เรียบร้อย
พูดเลย
ไหนจ๊ะ คือถ้าเราโดนในอะไรนะไอ้ตัว โดนอ่ะ
โยน
มันไอ้นี่อยู่เรา เราได้ตะเลง
อย่าบอกนะมึงเพิ่งรู้อ่ะ
แบบว่าไม่มีเกาะ
เออ
ไอ้เหี้ย
ใช่กูไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ปกติแล้ว
โอ้โหเก่ง
มันมีคนอยู่แถวกูแน่
อ้าวคนปะน่ะคนปะน่ะ
มันถึงโหดเวลาเล่นหนึ่งหนึ่งอ่ะมันโหดหนึ่งหนึ่งมาก
คนปะน่ะ
มายิงกูอยู่ปะวะ
ฝาดออกมาเด้ ใครมายืนข้างๆเนี่ย
เดี๋ยว
อยู่ชั้นสองอยู่ชั้นสองอยู่ชั้นสอง
เจอหนึ่งตัวสุดเดียวกูอะ ตุบ คนแถวกูอะ
ชุด ชุดมึงมันโหลอะ
คนตรงกูอะ แต่วิ่งไปไหนแล้วไม่รู้อ๋ออยู่นู่น
เฮ้ยเจอคน
นี่กูเจอแล้วไอ้ฝัดเอ้ย แม่งหมอบอยู่ กูก็นึกว่ามึงฆ่าแล้วไม่ใช่ตัวนี้คนละตัวกัน
เออตัวแดงนั่นแหละเอาวงบีบอกว่าวะ กูพอดีเป๊ะ
ตัวแดงตายแล้วนะ
เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ดปะได้ เอ เค หนึ่งเจ็ด
มี เอ เค สี่เจ็ดสีฟ้าตรงนี้
ผมใช้อยู่เนี่ย
เราไอบอลกัน
แล้วแม่งก็วางซะไก่เลยแอร์บอร์ด
อืมข้างบนก็ไม่ไปวางวางข้างล่าง
เออว่างเด่น
นี่ก็อยู่ที่ใจมึงแล้วแหละ
ทีเงี้ยสามัคคีกันเออทีกูพูดอะบ่นเลยวะบ่นเลยวะ
อืม
เหี้ย
ไอ้เหี้ย มึงทนายแม่งขี้น้อยใจ
ก็อยู่ที่ใจแล้วแหละ
ทนายกูขี้น้อยใจ
อย่างเงี้ยโอเคไม่เป็นไรพอกูพูดไม่วางไอบอลให้กู
แต่ทนายมันขี้น้อยใจอย่างงี้สู้ศาลไม่ได้หรอก
ข้างบนใช่ปะ หาไม่เจอว่ะไอบอลอะ
เออไม่บ่นเลย
ไม่ได้ก็ต้องน้อยใจนิดนึง ปกติอยู่กับเมียมันน้อยใจไม่ได้
น้อยได้น้อยได้
ทำไมคุณต้องบูลลี่ผมด้วยเรา
อ่ะมึงบูลลี่กูเมื่อกี้ หมด
ฮะกูบูล
ไม่มีอยากจะพูด
ลี่อะไรมึง
เรื่องแต่เรื่องหูฟังแหละ
อ้าว
คนอย่างมึง
คุณวะเนี่ย เราอย่า
เออมีสี
อย่าฟังคนอื่นมากไอ้ยังจึงไม่เคยเป็นอย่างนั้นเลย
กูเนี่ยฟังจากปากมึงเลยนั่นแหละ
ฟังแล้วจะตีความผิดหรือเปล่า
โอ้ โอ้ย
มีคนใช้แอร์บอล
ใครตายอ่ะ
กูยิงยิง sniper กันนะ
มันอยู่ไหนวะกูไม่เห็นเจอสักคน
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
มีคนอยู่ตรงนู้นอ่ะแถวแถวแอร์ไอ้ตรงอัปเกรดอ่ะมันขึ้นปืนรูปปืนมาน่าจะมีนะ
เมื่อกี้มันเมื่อกี้มันใช้ airborne หนูเฮ้ยนั่นไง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 
ไงไงไง ตัวเอง โอเคตัวผู้หญิงทางจะโหด นั่นน่ะที่กูติ๊กอ่ะ
โดดด้วย เออเห็นละ อืมสัตว์เอ้ย
หน้ามาโผล่หน้าออกมาโผล่หน้าออกมา
sniper ใช่ปะ
ไม่โดนไอ้เหี้ย
มึงเล็งไปเดี๋ยว
มึงใช้ sniper ใช่ปะ
เออ
อยู่ตรงหอคอยตรงเนี้ย
กูเห็นละ
คุณยิงให้ตายก็ไม่โดนแม่งหรอกสัส
เรียบร้อย น็อกหนึ่งเหลือเหลืออีกเหลืออีกตัว
คน ร้อยเกาะแตกมันมีอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ย sniper ไอ้เหี้ย เฮ้ย sniper sniper บนหอคอย
เห็นอะไรละ
หอคอย
โดดลงมาแล้วโดดลงมาแล้ว
ยังอยู่คนนึง
โดดมาหามึงแล้วนะ
เพื่อนมาโอ้ยเหี้ย
เอ้าทำไมน้าตายอ่ะ
กูเองเดี๋ยวกูไปช่วยนะนี่
ก็เลยจะโยนควันไปให้
ระวังนะตัวผู้หญิงเก่งอยู่นะ เออตัวนั้นแหละ
แฮกแล้วแฮกแล้วแฮกแล้ว ตรงไหนวะอ๋อเห็นละ
เฮ้ยข้างหลังมีคนลง
คนโดดร่มลงเราอะ
ข้างหลังเลย
กระโดดสกายเลยเฮีย
โอ้โหจริง ที่ไม่ไหวมากเลยอ่ะ
อีฟหาย
ไอ้สัตว์ซ้ายอือ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
หือหือไปหันหลังให้มันไอ้สัตว์ไปหันหลังให้มัน
เข้ามาแล้วเหรอวะ เอาผู้หญิงเหรอเนี่ยโถ่เอ้ย กูลงมาแล้วเหรอ โอ้ตายแล้วนึกว่าอีกทีมนึง
เดี๋ยวนะอยู่นู้นเลยเหรอ โอ้ยกู
อยู่อยู่ในบ้านที่กูอยู่นะปิ๊บ
โอ้โหสเก็ตบอร์ดกูเว้ย
มันไปสองทีมไม่ใช่เหรอวะ
คนเดียวค่ะ คนเดียวฆ่ายกทีมมันไอ้เหี้ย
จริงเหรอ
มันเลยกูแล้วเนี่ยอ้าว เอามึงกากไงนะมึงเดินไปให้มันฆ่า
กูไม่เดินให้มันฆ่ากูเก็บเพื่อนมันอยู่
ตัวผู้หญิงตัวนี้มัน
เดี๋ยวยิงอย่ายิงมันรู้หมด
ลองขวา
มีนินจาเหรอเดินไปก็แกะแกะแกะ
ว่าหลังแตก
ยี่สิบสองวิว่ะอยู่ยังอยู่ตรงข้ามอยู่ตรงข้าม
เจอแล้วเจอแล้ว
ขวาระวังขวา
ตรงขวาขวามือมึงอะคอกอะ
สิบหกวิสิบหกวิกดก่อน
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
โอ้ยเฮีย ตัวนี้เหรอ
อะไรของมันวะ
เอ้ยเฮียกูตายกูตายกูตาย
ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งโอ้โหไม่ทันหรอก
มันเพื่อนมันเพื่อนมัน ยิงทะลุประตูด้วยนะปอยเหี้ย
วิไอสัตว์เอ้ย
เกิดแล้วเกิดแล้ว
ปี๊บ มันไปนู่นแล้วไอ้สัตว์มันขี่มอไซค์ผ่านมึงไปแล้ว
ไอ้ปิงไม่ทัน
กูรู้แล้วกูหามันไม่เจอ
มึงจะหามันทำไมมันขี่ไปนู่นแล้วปื๊ดไปได้ไอ้สัตว์
นี่มันยิงกูอยู่นี่ไง
เหี้ย
เอเตอร์ forever โอ้
คืออะไรเนี่ย
อย่างขี้
เละมาก
มันมีมอไซค์อยู่บนยอด ยอดเนินอะ ยิงมอไซค์แม่งไอ้สัตว์
มันลงแล้วนะมันลงจากรถแล้วมันลงจากรถแล้วนะ
ลงเลย
เก็บแท็กเพื่อนก่อนห้าสิบวิ
ปืน
อุ้ยอุ้ยโอ้โหล่วงนะโอ้โห
ขึ้นไป
นัดเฮลมี
เฮ้ยนัด
เจอ
โอ้โหแฟดจ้าซะเลย
โอ้โหอะไรวะ
จ้าเลยกู จ้าเลยโอ้โหที่สองเหรอ
จะซะเหลือเกิน